Morning ค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 วันนี้ดูพยากรณ์อากาศละ มีโอกาสที่จะเห็น Matterhorn ก็เลยคุยกันว่า เดี๋ยวเช้าเนี้ย จะนั่งไปเซอร์แมทอีกรอบเพื่อขึ้นรถไฟไปดู Matterhorn เพราะฉะนั้นก็เลยต้องตื่นเช้า ทีนี้พอตื่นเช้าเนี่ย อาหารเช้าของโรงแรมมันเริ่ม 7 โมง เราก็เลยต้องเตรียมของอาหารเช้าไว้ตั้งแต่เมื่อวานเย็น ซึ่งที่เนี่ยไม่มีตู้เย็นนะ แต่ว่าเรามีตู้เย็นธรรมชาติจ้ะ นี่เลยตู้เย็นธรรมชาติของเรา <laughs> อาหารทั้งหลาย โยเกิร์ต เย็นเจี๊ยบ เสมือนเป็นตู้เย็น กำลังเดินไปสถานีรถไฟแล้วค่ะ โอ้ยวันนี้เหมือนแบบอากาศจะดีจริงๆอะเหมือน เริ่มเห็นภูเขามากขึ้นละ คิดว่าเราจะเจอ Matterhorn ไหมคะ
น่าจะเจอ
เนาะเพราะว่าพี่เจเขาซื้อถุงมือแก้เคล็ดไปแล้วค่ะว่าถ้าซื้อถุงมือปุ๊บอากาศจะเริ่มอุ่นขึ้น ยอมเสียเงินไปแล้ว
ใช่
มาถึงเซอร์แมทอีกหนึ่งรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวไปซื้อตั๋ว ขึ้นกอนเนเกรตบานเป็นรถไฟ เชื่อมต่อขึ้นไป Matterhorn นะคะ มาถึงทางขึ้นแล้วค่ะ นี่ตั๋วขึ้นกอนเนเกรต รถมาจอดรอแล้ว ต้องแย่งไปนั่งฝั่งขวาเขาว่าจะวิวสวยกว่า
ไม่ไปอ่ะ
คนขึ้นมาสำเร็จแล้ว คิดว่าน่าจะนั่งถูกฝั่งนะ หวังว่านี่จะใช่ฝั่งขวาที่เขาว่ากัน เพราะไม่รู้รถไฟจะไปทางไหน ทางนู้นหรือถอยไปทางนี้ ดูสินิมิตใหม่อันดี ฟ้าใสกิ้ง สรุปนั่งผิดฝั่งค่ะ On the way to Matterhorn ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นแต่อยากดู
อยากอะไรนะ
อยากเห็น
<laughs> วันนี้แดดแรงมาก ว้าว มาถึงแล้วค่ะ ว้าว Matterhorn behind me. ฟ้าเปิดสุดๆ มันคือแดดแรงมาก ร้อนหัวที่สุด ไม่ใส่แว่นไม่ได้เลย โอ้ นอน Nice to meet you.
โอ้ยแดดแรงมาก
ใช่ แดดแรงมาก
แต่ข้างบนมันหนาวเฉย
คือถ้าไม่ทากันแดดอะ หน้าดำปิดเลย ทั้งหนาวและก็ร้อนในเวลาเดียวกัน ประสบการณ์นี้แปลกใหม่มาก หายใจทันไหม นี่ไงถุงมือเขา
ไม่รู้ทำไมเขาไม่ค่อยใส่สีแดงแต่ ซื้อมาเพราะว่ามันราคาถูกที่สุด
กิ๊บเก๋ หลังจากซื้อถุงมือก็แดดออกเลยค่ะ ถูกต้องละ กลับแล้วจ้า บ๊ายบาย Matterhorn บ๊ายบาย Matterhorn จิ
บาย
<laughs> ลืมน้ำเราวิ่งเข้าไปเอามา
คุ้มละ คุ้มละที่มา
เหนื่อยอีกแล้ว เหนื่อยทุกจุด อันนั้นคือเมฆแบบ UFO มากอะ โอ้ยมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์นี่รู้สึกแบบมหัศจรรย์ธรรมชาติหลายอย่าง <laughs> กลับลงมาแล้วค่ะ อันนี้เมืองเดียวกับ2 วันที่แล้วเนี่ย คนละบรรยากาศเลย ความรู้สึกหลังลงมาจาก Matterhorn เป็นไง ประทับใจไหม
คุ้มต้องมาดูสักครั้งครับ
เออคุ้มมากสวยคือแบบถ่ายรูปไม่รู้ว่าดูด้วยตา
สวย
ดูด้วยกล้องมันจะเห็นเท่าที่ตา เห็นไหมนะ หิวแล้ว เดี๋ยวมากินแวะกินแมคโดนัลล์กันก่อนค่ะ ที่พึ่งยามยาก นี่ค่ะในร้านแมคโดนัลล์เมื่อกี้ไปยืนสั่งตรงเครื่องสั่งอัตโนมัติตรงนั้นเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวรอเขาเรียกไปรับอาหาร มาแล้ว เบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายที่นี่กับที่เมืองไทยเป็นไงบ้าง
เมืองไทยอร่อยกว่า
<laughs>
โอ้โห
อืม
ไม่เหมือนในรูปเลยครับ
ในรูปไก่ใหญ่ จำได้ป่ะมุมเนี้ยที่มาแอบหนีหิมะอยู่อะ ตอนนี้ก็คือ แดดเปรี้ยงเลย เป็นประเทศที่แบบ Amazing มากอะ2 วันที่แล้วยังเป็นพายุหิมะอยู่เลยอะ ไม่เชิงพายุหิมะ อะไรหิมะตกหนักอุ้ย กำลังจะเดินไปถ่ายรูปที่วิวทะเลอะไรนะคลองเหรอ คลองตรงนั้นน่ะที่ตอนนั้นมาแล้วหิมะ ตกหนักมาก ถ่ายเราไม่เห็น Matterhorn วันนี้ยังกับอีกโลกหนึ่งเลย โอ้โห ก้อนหิมะ วันนี้ Matterhorn ก็อยู่ให้ดูแล้ว เฮ้
Thank you very much.
Yeah. ร้านไส้กรอก อันนี้ ร้านช็อกโกแลตนะคะ ลาเดรัช เป็นช็อกโกแลตชื่อดังของสวิตเซอร์แลนด์ แต่ราคาค่อนข้างแรง แต่ซื้อมาแล้วหนึ่งถุง ดู กระจิ๋วดิ๋วแต่แบบอยากลองทุกรสอะแค่นี้ก็1,000 กว่าบาทแล้วค่ะ แค่เท่านี้เท่าที่เห็น ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 ครึ่งแล้ว ดูจากเวลาเที่ยวแล้วก็เลยว่า ไปเดินเมือง Bern ชิวๆดีกว่า Bern นี่น่าจะใช่เมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ไปดูกันว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง ยังไม่ได้ศึกษาอะไรเมืองนี้ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะไป น้องก็ขึ้นรถไฟได้ด้วยนะ น้องเก่งมาก จะถ่ายตอนน้องลง มาถึงแล้วค่ะ Bern เมืองหลวงของสวิตเซอร์แลนด์ ประมาณ4 โมงเย็น คนกำลังเลิกงานเลย ที่นี่ดูแบบ มีคนทำงานเยอะมาก คือแบบสถานีรถไฟตรงแถวแถวที่ท่องเที่ยวเราอะแทบไม่มีคนเลย แต่ปรากฏว่าถ้าเข้ามาแบบเป็นสายเข้ามาในเมืองออกจากหรือออกจาก Bern เงี้ย คนเยอะมาก เดี๋ยวจะไปดูหมี เป็นย่านเมืองเก่า ทุกคนเห็นหมีแล้ว เห็นหมีแล้ว มาดูหมี Bern ซูมนะเตรน้องอยู่นี่ <laughs> โอ้ยเจ้าอ้วน <laughs> ยังทำวันนี้อากาศดีมาก เลยออกมานั่งกินมาม่า ริมระเบียง